เออ
เออออกออกนอกจอแล้วก็ดีๆกันบ้าง
<laughs> แบบว่าไปป้าอ่า Robinson ลำปาง อันนี้คือถ้าถ้าว่าเป็น
ใช่
Robinson ลำปางอย่างนี้เหรอฮะ
โรบินสันลำปางค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออ่ะในในมาทั้งทีให้อวยพร Robinson ลำปางนิดนึงค่ะมีป้าย
อ๋อค่ะก็ ถือว่าเป็นโชคดีของชาวลำปางนะคะที่ Robinson มาเปิดที่นี่นะคะก็โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้นะคะยังไงก็ขออวยพรแล้วกันนะคะขอให้
จ้ะ
Robinson ลำปางนะคะอยู่คู่ชาวลำปางแบบว่าตราบนานเท่านานแล้วก็มีสิ่งใหม่ๆที่ทันสมัยมาให้คนลำปางได้ดูได้ชมไปเรื่อยๆแล้วก็ได้เลือกได้เลือกจับจ่ายใช้สอยกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ
ค่ะ นี่ขอบคุณด้วยนะคะ อีกหนึ่งสาวซาร่า เป็นยังไงบ้างจ้าวันนี้เมื่อสักครู่นี้เกิดศึกอะไรบนเวทีคะ
สุด อ๋อ คือเมื่อกี้ก็อยากมีส่วนร่วมบ้างอะค่ะถึงแม้ว่า
เขาเขาให้มานั่งไม่ใช่เหรอ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นเรื่องแรงเงาแต่ขอเป็นแรงใจของใครบางคนก็พอ รู้น่ะแม่
เออของใครอ่ะ
เออ เลือกยากอะค่ะแบบว่า
ถามน้องเขาก่อนดีกว่า
อ๋อโอเคค่ะ
เหรอหมากว่าไงหมากว่าไง
ครับ
ซาร่าเขาเลือกไม่ถูก
น่ารักน่ารักน่ารักพี่ซาร่าน่ารักมากครับ
พี่เรียกพี่เรียกพี่จบแล้วเรียกพี่จบเลย
อ๋อเรียกพี่แล้วจบแล้วเหรอ
น่ารักน่ารักพี่ซาร่าโอจบจบพอล่ะพอซาร่าเขาเลือกไม่ถูกไงเดีย
น่ารักฮะอยู่ใกล้ๆผมแม่ เนาะน่ารักนะ พอพอพอเอาหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้เป็นผู้หญิงลูกโอเค
ใช่ลืมลืมลืม
ซาร่าบอกวันนี้ไม่คิดค่าตัวแล้ว
วันนี้คุ้มมากคุ้ม
คุ้มมากเลยเหรอเอาแล้วเคนน่ะเคนน่ะ
ค่ะ
ครับ เป็นยังไงฮะ
ขอจับมือก็ยังดี
เออ
อะไรกันเนี่ยฉันยืนทั้งคนที่พวกเธอไม่สนใจฉันเลยเหรอเนี่ย
แต่เมื่อกี้เห็นไหมซาร่าอยากจะเดินมาแล้วแต่เห็นแฟนคลับเคนเยอะกลับ
โอ้โห
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันตรายนิดนึงนะคนเยอะมากวันนี้ค่ะ
ดีกว่า เหรอ เพราะฉะนั้นให้อวยพรนิดนึงเชื่อว่านี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญของพวกเราเหล่านักแสดงด้วยเช่นเดียวกันที่ได้มาเจอชาวลำปางและจังหวัดใกล้เคียงที่น่ารักแบบนี้ค่ะให้อวยพรกับ Robinson ลำปางด้วยค่ะ
ค่ะก็วันนี้ดีใจมากที่ได้เห็นคนเยอะนะคะและไหนๆซาก็เป็นคนเหนือขอเชิญชวนชาวลำปาง
อ๋ออู้อู้คำเมืองได้กับเจ้า
อู้กับเมืองได้กับเจ้า
อ๋อ
น้องเป็นคนเหนือคนเหนือหน้าตาดีกับเจ้า รักชาวลำปางมาก
ค่ะ
ค่ะเพราะว่า
อยู่อยู่เหนืออะไรคะเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่ อยู่เจียงใหม่ค่ะ
อ๋อเป็นสาวเชียงใหม่
ใช่
รักชาวลำปางมาก
ก็มาแอวที่นี่เยอะๆนะคะมาช้อปปิ้งมาเป็นคู่มาเดี่ยวหรือมาเป็นครอบครัวก็ได้เจ้ามาแอวนักๆม่วนเจ้าแอร์เย็นเจ้า หนาว วันนี้หนาวหนาวเจ้า
อ๋อ เพิ่งรู้นี่เป็นหนึ่งคุณสมบัติเด่นของห้างสรรพสินค้าโรบินสันลำปางเรา
ครับแอร์เย็นแอร์เย็น
ขนลุกตลอดเลยค่ะมานี่แบบว่า
คนรู้ตลอด เย็นไงมาแล้วสบายใจ
สบายช็อปสบายถือของหนักก็ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยใช่ไหม
ตัวปลิวผมปลิวสวย
อ่าสวยกลับบ้านได้ของสวยกลับบ้านนะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ซีโน่ซีแน่ตลอด
ถามหนุ่มๆบ้างดีกว่า
ถามหนุ่มพอชหนุ่มพอช
ครับผม
ยืนอยู่ข้างๆอยากจะย้ายที่ไหมจ๊ะ
ผมชอบฮะตัวเล็กๆนะผมชอบ
พี่นุ้ยอ่ะ
ชอบตัวเล็กๆโอ้โห อ๋อ
โอ๊ยเล็กไป
เล็กเล็กไปนะเล็กไป
เล็กไปโหตายแล้วทุ่มทุนสร้างเนาะ
ทุ่มทุนสร้างทุ่มทุนสร้าง
ซาร่า
ค่ะค่ะ
พี่ถามจริงคิดจริงหรือคิดจริง
อะ
คงขนาดนี้คงคิดไม่เล่นแล้วล่ะ
แน่ โอ้เอาวันนี้พอช้ามาเจอ
ครับผม
ชาวลำปางเอาทักทายนิดหนึ่งละกัน
ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมทุกคนน่ารักมากวันนี้มาเป็นแสดงความยินดีด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับทุกคนครับ
นี่ เสียงอ่ะเสียง เออ
ครับผม
พอชเมื่อกี้เนี่ยพี่เห็นนะ
ครับ
พอชเต้นท่าได้แบบโอ้โห
เพิ่งหัดเมื่อกี้ฮะ
เหรอ
ใช่ฮะ
จังหวะดีมากเพราะฉะนั้นพี่เป็นขอเป็นของขวัญได้ไหมให้โรบินสันลำปางตรงกลางเลย
ฮะ
นั่นไง
เอาจริงเหรอ
สเต็ปเดียวและลงท้ายด้วยน่ารักน่ารักรักโรบินสันลำปางเออ
อะไรดีเอาเอาท่าเมื่อกี้ใช่ไหม
ท่าเมื่อกี้เลยโรบินสันลำปางอย่างนี้เลยอ่าขอเป็นของขวัญหน่อยนะขอเสียงกรี๊ดให้ของขวัญหน่อย
ท่าเมื่อกี้ คุณไม่ต้องหัวเราะผมถึงตาคุณเดี๋ยวคุณต้องทำบ้าง
เออ
เคนนะเคน
อ่าโอเค
ขอเสียงกรี๊ดให้พอหน่อยครับขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ
ไม่ได้ขำคุณนะ เพิ่งหัดเมื่อกี้เลยนะ
อ้าว
อ่า
มันก็เป็นสเต็ปง่ายๆเอามีเพลงด้วย
อันนี้นี่มีมีเพลงให้มีเพลงให้ อ่า อ่า
อ่ามันก้าวธรรมดาฮะ
อ่า
โอเค
อ้าวสำหรับพอสท่าเต้นเมื่อกี้ถ้าโดนใจมากๆขอเสียงกรี๊ดให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอ้ย
โอ้
อายนะเนี่ย
เอ้ย
สับสับขาหลอกเลยทีเดียว
ครับผม
สับบ่อยแล้วสับบ่อยสับบ่อย
เอ้ยไม่มีบ้า
แม่
ฮะ
เออ
นี่เขารู้อะไรกันหรือเปล่า
เปล่าเปล่านี่เปล่าเปล่าครับเปล่าครับกัดกัดกันเองครับผมครับ
อ๋อเหรอ อ๋ออ้าวพอชไปแล้วแล้วเคนน่ะ
โอเค
อ่า
เมื่อกี้ไม่มีท่านะ
อ่า
มีแค่อย่างนี้นะ อย่างนี้ฮะแค่นี้เขาก็พอใจแล้วอ๋อ
อ่า อ่าไหนขอขอนิดนึงนิดนึง
เออ
ฮะ
นิดนึง
เบื่อนะ
เฮ้ยนี่
สองรอบเลยเหรอ
มีการเตรียมเตรียม
เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลย
ไหนอะ
อ่ะหนึ่งสอง
ไอ้ สองชั่วโมง ฝึกอยู่สองชั่วโมงเลยเหรอ
ฝึกมาสองชั่วโมงครับท่านนี้
อ๋อ
ครับผม
เหรอท่านี้ใช่ไหม
กลัวลื่น
เดี๋ยวนะพี่ขอโทษนะ
กลัวลื่น
อ่ะ พี่นุ้ยคะค่ะ พอแล้วเหรอพี่ไม่ได้ support ของน้องนะ
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
เดี๋ยวกลับด้านก่อน
พี่นุ้ยมาเงียบๆเลยนะคะ
ขอโทษนะจ๊ะพี่หัดมานานแล้ว หมื่นห้าค่ะหมื่นห้า
ตัวเองเขาคิดนะเขาคิดนะ
ฮะ
เปล่าครับเปล่าครับเปล่า
เขาคิดนะเก็บก่อนเลยอ่า เอาล่ะและแน่นอนคู่ตุนางานของเรานะคะปัญญาชนก้นครัวขอของขวัญพร้อมสเต็ปหน่อยอ่า
นั่นไง นั่นไง
อ่า
ยังไงล่ะเนี่ย
ก็นี่ไงโรบินสันลำปางแค่นี้เองแค่นี้เองอ่า
คู่ทำคู่กันเหรอ
คู่กันนี่อุตส่าห์ให้คู่อ๋ออยากเดียวใช่ป่ะเอาได้เลยค่ะ
ทำคู่กัน เปล่าเอาคู่ดิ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 
อยากเดี๋ยวลงไปเลยอยากเดี๋ยวลงไปเลย
ฮะ
แล้วทำไงอ่ะ
ก็เต้นเต้นน่ารักน่ารักจบท้ายด้วยรักโรบินสันลำปางแค่นี้แหละอ่า
โอเค
เอาขอเพลงดังๆหน่อยเอากรี๊ดเสียงกรี๊ด
เมื่อกี้พอทำยังไงนะ
เออเออ
ขอบคุณครับอายเหมือนกันอายเหมือนกัน
น่ารักมากๆนี่คือของขวัญที่พิเศษที่ขอบอกว่าเหล่าดาราก็ไม่รู้ตัวนะคะขอขอเพิ่มพิเศษเองเอาล่ะ
อายไหม
ครับ
เดี๋ยวมาคุยกันต่อเคนครับอวยพรนิดนึงดีกว่าค่ะมาวันนี้
ครับผม เอ่อไม่ทราบว่าเหนื่อยกันหรือยังฮะ ถ้ายังไม่เหนื่อยขอเสียงชาวลำปางหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห แรงเหลือแรงเหลือ
มากันหนาแน่นมาก
แรงเหลือแรงเหลือ
หนาแน่นมาก
ครับก็ ขอให้นะครับห้างนี้เป็นห้างที่เอาไว้ in trend แล้วกันเนี่ยมีแบรนด์ดีๆแบรนด์ใหม่ๆเข้ามาเต็มเลยนะครับไม่ต้องไปถึงกรุงเทพนะครับก็มาที่โรบินสันลำปางนะครับก็ได้แต่งตัวได้ตามเทรนด์แล้วนะครับผมใครอยากแต่งตัวเนี่ยมาที่โรบินสันลำปางเลยดีกว่าครับผม
จ้ะ นี่เอาขอเสียงกรี๊ดให้เคนภูมิภูมิด้วยค่ะ
ครับ อ่า ขอบคุณครับ
มาถึงน้องคิมบ้างหลายคนบอกน้องคิมพูดได้นะ สาวสวยของเราเพอเธอเป็นสาวหวานไงใช่ไหมเออวันนี้มาลำปางเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็สวัสดีชาวลำปางนะคะทุกคนให้คำต้อนรับแบบดีมากค่ะ
ค่ะ
ก็เยอะมากจริงๆค่ะดีใจที่มากันเยอะขนาดนี้
อืมแล้ววันนี้ได้มาเนี่ยมีประสบการณ์อันแสนประทับใจที่ห้างโรบินสันลำปางของเราเป็นยังไงบ้างคะให้อวยพรนิดนึง
ก็ อยากจะขออวยพรให้โรบินสันนะคะลำปางมีคนหนาแน่นเยอะขนาดนี้ทุกวันนะคะแล้วก็ มีครบทุกอย่างค่ะทั้งอาหารการกิน in trend ทุกอย่างครบจริงๆค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนให้มากันเยอะๆนะคะ
ค่ะ นี่ขอเสียงให้สาวคิมด้วยค่ะ อ่ะ สุดท้ายหนุ่มหมาก เป็นเป็นคนลำปางด้วยใช่กับเจ้า
แม่นแล้วครับ
แม่ แม่ แม่แล้วครับ
ครับ
แม่แม่แล้วนี่ลำปางหรือว่าใต้ลำปางนิดนึง
แม่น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 ก็เป็นเหนือเหมือนกันครับผม
อ๋อเหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นให้เชิญชวนชาวลำปางจังหวัดใกล้เคียงมาเลยเอาเป็นภาษาคำเมืองเลยจ้ะ
ครับผม โอ้โห โอ้ ตอนแรกเรากะจะพูดนิดเดียวนะเราเตรียมแล้วล่ะดีใจขนาดเลยที่ปิ๊กบ้านมาแอลเนี่ย เราเตรียมมาแค่นี้แหละ ครับผมจริงๆก็พูดได้แต่ว่ามันต้องมันต้องมีคนที่แบบพูดด้วยคำเมืองใช่
จ้ะ พูดด้วยสื่อสารด้วย
สื่อสารกันครับผมถึงจะพูดได้
พี่แนะนำซาร่ายาแก้ปวดจ้ะ
อยากคุยกับคนนี้ไหมครับเดี๋ยวยาวครับเดี๋ยวยาว
เอายาว
ครับผมก็นะครับสำหรับโรบินสันลำปางนะครับก็ยินดีกับชาวลำปางทุกๆคนนะครับที่ได้มีห้างดีๆแบบนี้แล้วก็ได้มีสินค้าช้อปปิ้งที่หลากหลายมากขึ้นนะครับก็มีทั้งแบรนด์จากต่างประเทศแล้วก็มีมีเสื้อผ้ามีทั้งอาหารมีทั้งเครื่องสำอางยังไงก็ถ้าใครอยากสวยแบบนี้แบบนี้นะครับก็มีเครื่องสำอางให้ช้อปปิ้งกันเยอะแยะเลยนะฮะแล้วก็
ๆค่ะ จ้ะแล้วถ้าใครอยากหล่อล่ะ
ถ้าอยากหล่อแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็ เยอะแยะมากมายครับผม <laughs>
ท่าน
โอเค
พูดดีๆนะท่านผู้ว่ากำลังจำอยู่ว่าหมากแนะนำแบรนด์ไหนบ้าง <laughs>
<laughs> โอเค
นะก็มากันได้เรามีสินค้าหลากหลายแล้วก็โปรโมชั่นดีมากๆเลยทีเดียว
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับทุกๆคนเลยค่ะ เอาละค่ะและโอกาสนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนำพาทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงพิธีการนะคะในการเฉลิมฉลองค่ะการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะของห้างสรรพสินค้าโรบินสันลำปางค่ะโอกาสนี้ขอเรียนเชิญค่ะท่าน